สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada นะครับก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 19 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาลงให้ทุกวันทุกวันนะ เสาร์อาทิตย์ไม่มีนะ ครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับช่วยติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับรอบเที่ยงก็ออกไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าก็เข้าผ่านนะใครที่โชคดีก็จับถูกนะครับ เด่นเข้าหมดเลยแต่เจาะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้มองดูแต่เด่นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับ เราก็มาชมรอบบ่ายกันนะครับวันที่ 19 กันยายน 2566 หุ้นไทยบ่ายนะออกเวลาบ่าย 3 โมง 30 32 33 ราวนี่ครับเด่น 2 3 4 นะครับเน้นที่ 3 รอง 4 นะครับประมาณนี้นะครับ 2 4 นะครับ เด่นบนนะครับ1 2 3 4นะครับให้เลือกเอานะเลือกเอาตรงนี้อาจารย์ขอเลือกที่1 2 3 4แล้วกันเลือกคือตรงนี้ใครชอบ1ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะครับส่วนชุดวินนะครับ5 6 7 8 9 3 4นะครับประมาณนี้นะ มาชมใกล้ๆกันหน่อยว่าเป็นยังไงครับ พอเนาะแค่นี้เนาะ มองเห็นดีนะครับ ใครมองไม่เห็นใคร ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับเห็นอยู่หรือมองไม่เห็นอะไรเงี้ยก็ว่านะครับจะแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มันต้องแก้ไขตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขก็เหมือนกันนะครับแก้ไขทุกวันทุกวันเลยนะครับ วันไหนไม่เข้าก็มาพิจารณาดูว่าหาสาเหตุว่ามันทำไมไม่เข้าอะไรเงี้ยประมาณนี้ให้บนมันทำไมไปล่างให้ล่างทำไมไปบนอะไรประเภทนี้ก็พยายามแก้ไขอยู่นะครับประมาณนี้นะต้องพัฒนาตลอดเวลาเลยนะ สมองเรา ไม่หยุดนิ่งเลยว่างั้นเถอะอันนี้เด่นบนนะครับ53 54 63 73 83 93 03นะครับส่วน54 64 74 84 94ครับไปกลับบนล่างนะอันนี้ชุดวินนะครับ ส่วนใครจะลูดก็ลูดที่3กับ4นะครับ3นะครับกับ4นะส่วน2พิจารณาดูนะครับส่วนอันนี้บนนะครับพิจารณาดูนะ1 2 3 4นะครับเลือกตัวไหนก็จัดไปนะครับ แนวทางก็มาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงตามนี้นะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นนะจดทันไหม พบคุยกันแป๊บหนึ่งพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับเผื่อบางท่านจดไม่ทันเนาะ พบกันใหม่หุ้นไทยเย็นถ่ายทอดสดบ่าย 2:30 นเหมือนเดิมแต่จะตั้งเวลาไว้15 นาทีล่วงหน้านะครับใครแวะเข้ามาก็อย่าสงสัยนะเปิดแล้วทำไมไม่ขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่คือเราตั้งเวลาไว้ ก่อนเวลา15 นาทีว่างั้นเลยบ่าย 2:15ไปเปิดเอา 2:30 ประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับไปเฮได้กินอีกนะครับบ่ายนะสวัสดีครับ